เห็นว่ากันนี้
สำบายดีพี่น้อง
ทงถิ่นสำเร็จก็มีเนาะเป็นหนุ่งเสือจะเสียจะเสีย
บุกหันเจกัน ลืมกินข้าว จักสำใด ลืมกินข้าวเช้าเจเอ้ยมาแล้วอะไรเป็นยังคือซีลอยๆวะขีดไปเอ้ยกูพันได้กินข้าว
น้ำตกบ่น้ำตา
เอา เอาน้ำใสหั่นแหละลวกเสียนอ่อนๆเด้อ
อยู่เนาะไปหาเปลี่ยนสิ่งใหม่วะ
ไปซื้อหอนคากล้องมาสั่ง ลืมลืมกินข้าวพี่น้องเอ้ยใครแต่บ่ลืมหายใจ ตัวนี้คือสิบ่ลืมดอกนอกจากมันสิ
ไอ้นี่ที่กันแล้วผู้หนึ่งเลิกขี่รถจักรข้างล่างได้ขี่เถื่อเดียวแล้วกู แกมาบ่ไปจม
สวัสดีอีกทีหนึ่งพี่น้อง บ่มีฮอดบอลอัน อันนั้นบ่ได้ถือค่ากล้องมาปรุงก่อน
กินอยากให้มันถึงกล่องบ่
อืม
ที่ว่าจะไปเปลี่ยนอันนี้โตบอกได้
กินออกโซเชียล
มันเอามาแต่
บ่ได้มากินแต่ <laughs> จักแต่ใส่ เอามักน้ำมาให้เด้อคิดเพิ่มก็ได้
เออเสียให้ก่อน
เอออ้าวเห็นบ่ให้ข่อยบอกข่อยบ่ได้มากินแต่เฮิงนะบ่ น้ำเพิดเตียบลงมา
มันก็เติมบ่เขาอะ
เจ๊ว่าบ่ได้มากินหลายเทื่อบ่ได้กินมาบ่ได้กินมากินแต่โดนละหายแล้วเจ๊ว่า
ลูกน่ะกินนมตัวบ่
กินนมเฮากินนมเสริมน้ำนมเฮานะถ้ามาโรงเรียนแล้วมันบ่ได้ค่อยดูดแล้วมันอยากเบิดแล้ว มันบ่อยากมา ของมันหาวเลยหลายเทื่อเนาะเพิ่น แต่ลูกบ่ได้ดูด มันเลยอยากเบิดบัดนี้ฮะ มันบ่อยากมาสำนะ ดูดแต่กลางคืนเท่านะกลางคืนก็ได้ใช้ลูกมากินสองเทื่อหนึ่ง
เฮ้เฮ้มา อยู่รถนอนเหรอ อีนกได้สับอะไร
ถามมังนาวก่อน ขอบใจ ใส่มักนาวบ่ใส่น้ำส้มสายชูแพ้ท้อง บนนี้มีพักบ่เจ๊เดี๋ยวนี้ค่ะ
พักยังพัก
ผักกับ
พักอะไรก็ตายหมด
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บบ่ได้กินแต่เฮิงนะ สิกินโซเวอร์ให้เบิ่ง
ไปไป
เปื้อนนะอย่าไปดูแต่นะเฮ้ย
จนลืมว่ารสชาติเพิ่นอยู่อันร้านเจกันเป็นแนวใด
มันไปน้ำโดนน้ำมันจากหอดใส่กระหอดแล้วนะโอ๊ย
เรื่องอะไรนะมันน่ะ
หอดอันนี้ได้
หอดใส่กระหอดใส่กูก็ขาดจับมา
มาเขา
หกหกวะมันอยากไปทำ
ต่อลูกมาสองเนาะเที่ยวเที่ยวพี่
มึงเงินมึงเอาใหายเบียดมึงเอาบอกเอาใหายมึงช่างมันแหลนนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ เต้าแดงๆว่าโอ้ย ไปเลยโอ้ยโอ้เบากระดักกระดอกแท้นี่นะ
ว่าอันผู้ชายนะเขาจะเอามาร่วม ให้อุ้มแม่เขาอ่ะโอ้ยเขาอ่ะ
ปันงี้เนาะ
ได้เขาก็ได้
ตาตาเป็นหลับอยู่ทางนี้เบา
หน้าตาเที่ยงจบดีเราอ่ะ
ใส่เกิดก็มาถือเบื้องนะ
ว้า
ใส่เกิดมาถือเบื้องนะไปอิสระอยู่อยู่อยู่นี่นะโอ้ย
ๆว้าวเห็นมาเนี่ย
มันเห็นมา
เจ๊
เสือไปไหม
มันเห็นมา
ขึ้นเทิงยันยันยัน
เสือไปไหม เออไม่ลากเล็กอันแรมแข้งลาลาเกือบเมื่อกี้นี่นะซิ้วด้วยหนึ่ง
อันนี้ก็อยากไป
ไม่ใส่โอ้ยว่าแรงๆมันน่ะ เป็นยังก่อนใส่ละ เฮ้ย
แบ็ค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 
น้ำมัน มัน
มาแม่ มึงและมือนี่มึงจะไปอยู่เวียดนามเออ
เอาว่าน้องน่ะ
มึงจะแลนไปน้ำมันยังยีหนกมา
เอาบ่
มา
นี่น้ำแดง
เปิดแห้งๆเนี่ย
ไม่สบายเด้อตัวนี้นะ
น้ำแดง
เออ
อะไรนะ
แปดพันบ่น่ะมันอะไรขวดใหญ่มันน่ะ
แปด
มันเป็นโง่ไปฮอตซีโร่อยู่บ้าน
สองสิบห้า ต้องขวด
สิ่งในเพื่อนคือหา
ต้องขวดเดียวแปด
จะมาหายนะ ป่าบอดังคน ตื่นยกเลย
อะไรที่หาบอกที่หก
แค่สองขวดสิบห้า
ที่สิ่งในเพื่อนในหาเรา นัก
รวมก็ได้ได้นะ
โอ้ซีมัน
เอาไปส่งมันยังมา
แล้ว
มาได้
มาแล้ว
ไป
มันเป็นส่งสุดของเรา เขาติดเกะ
ที่แน่
ไปพ่อผู้ไป
ว่า ตามนบ่
ไป
ในบุ๊กอีกตัดออกจะลงส่งได้มือตัด อืม
เอ๊ะ
เสื้อเสื้ออะไรเสื้ออะไร พ่อจะเอาเสื้ออะไรไป
มันกับห่วงกินแล้วหมอหนับบ่จะบ่จะนี้มันอยู่นี่ประจำ
ไม่ได้มากายหินวะ
เออจุดนี้ว่ากายกินมันกับห่วงหึงหึงอยู่แหละ
คือนี่ คืออย่างนึง กินอะไร
เจ้าเนี่ยตำพริกบ่เผ็ด
แต่ละเขานะ
เออแล้วแต่น้ำยาละปั่นแล้วแต่เกี๊ยว
มาปั่นทั้งนี้
เอามากองไว้เกลือเป็ดเกลือไก่
ปิ้งไก่
โอ้แสดงว่าจะโคนคนโตเนาะ
ไหลเมื่อยไหล มันตกหดเบียร์เอเลียนสิ
แต่คนที่โตคนนี้มืออื่นบ่
นั่นแหละว่ามันแย่แย่มากเมื่อเช้าฝนตก
เอามาใหม่ ไม่ได้มานะ มันโมเมนต์
บ้า แนวกินบ่เป็นนั่นน่ะนะ
เพิ่นว่าบักเก็บไว้
เอายันรวม
อย่าไปเหตุอย่าไปเหตุด้วยนะ อย่าไปเหตุ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อันนั้นหมอต้มหัวในเจ้าของเจ้ากินน้ำบดสิ
ว่าทำไรเฮ้ยเรา
ว่าคนน้ำลาย
เฮ้ยจะโชว์
เอาอันมื้อเช้าเลยคอยอุ้มนะเล่นน้ำลายปอดปอดคอยพ้นชิดโต๊กแล้วนี่มาห้อยเลือดเล่นน้ำลายข้าวหนึ่งบัด
ไหว เอาลุง มามันคือสิบสองโมงกว่า
เออเสีย พ้นชิดโต๊กเลยล่ะ
พ่อบอกว่าสิบสองโมงจะไปนั่งเขาเขาบอกจะนั่งได้เพิ่นว่า บ่ายโมงจะได้นอนเอาสิมา เอามา
อ่า
มันเปียกว่าละป่าน
น้ำลายก็
เช็ด
บัดจามได้พืชเลย
นั่นนะว่าชอบหลบปืดอยู่เป็นยังไงคนต้องกระแทก เออ เออ บุแขกคนเลย พันจือขาดมาได้พันจือพอที่แม่ขาดมาแล้ว บอก พันจือว่า
ยืดได้มันคือมันเป็นแหม่คือ
จือ
ถ้ามันอยู่น้ำละลายคนมันอย่างปลาไข่เยอะ
ปวดแขนปวดแขน
เจ้ถั่วเท่าไรก็เจ้บ่ได้มากินแต่เฮิงแหละ
อุ้มเฮ้ยผมเมื่อยขนาดนี้ตัวเอง
นะ
ถั่วเท่าไรก็บ่ได้กินมากินแต่เฮิงเหรอลืม
บริกินแต่เฮิงกับตัวละสิ
เจ๊น้อยสิบ่มีเงินจ่ายได้นี่ถามก่อนกินแล้วพอบ่มีเงินจ่ายสิได้ล้างถั่วให้สิหับอยู่บ่
หับหับ
ลืมราคาแล้วนะนี่
เจ๊
บริกินเฮิงกับตัวแพง
อะไรไปในประแม่บอกเชื่อจ้ะนะ ยังมันเกินคมค่า
อย่าเอาแพงนะเด้อบ่ได้มากินเฮิงแหละ
บอกลูกเจ้าเจ็ด
เอาแพงแล้วล้างถั่วให้แทนได้บ่มีเงินจ่ายได้นี่
โดนแหละ ไปเจ็ดแล้วลูก
ลด
ลงบ่
ลงมันบ่ได้กินนั่นมันกินน้ำหอมบ่อิ่ม
เออ
แก้มาบ่นอกนะ
หาโลกว่านี่แหละบางหันนะหก
อาติ
แก้
เอาบ่
ลงแล้ว
โตได้ลูกแต่เดือนเบิ่มลงหัวแตก
เจ้ามันที่ได้ท่านเบิ่งทำการยาเลย
เอาไม่เอา
ยาได้ราคาโล
แกงได้
โง่เลยได้จัดยากันโลก
ไข่บ่เพิ่งไข่มือเดียวไข่เช่า
เหลือได้ไหมมึงละมึงนี่ไอ้มึงนี่ นี่
แม่
แม่เว้ยความคุณนะ เอาขนมยังมาเลยนะคุณจันนะ
แกง
โอ้ยตาอร่อย
นั่นค่ะ ขนมใหม่เอา
เดี๋ยวขนมเมียไปเลย
เอาไปไว้เอาทำไม
มึงไว้
ใส่มานะ
เพอถั่วนี่กินบ่อิ่มนี่จ่ายบ่เต็มเด้อ
รีบตีนะ
บ่อิ่มจ่ายบ่เต็มเด้อ
จัดหัวกันเสาตัวอะไร
สงสัยจะจ่ายเครื่องค่าแล้วนี่มีแต่เครื่องท้อง
ไปจองสวยว่ะ
เออ ว่าดอกเต้ก่อน
ไม่ลอยนะ
แต่เก่าขอกินเพิ่มบ่ได้เบิดถั่วเนาะ อันนี้เพราะว่าเบิดถั่วบ่อิ่ม
เก้าค่อยมาจะเชื่อ
อืม
เก้าโมงกว่าเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าแซ่บถึงกว่าเก่าได้นี่
เอาถุงมาเย็น
เก้าโมงไป
เนาะ
ไว้
มันอยู่บ่มือหาไก่ก่อน
กินเพิ่มบ่เคยเบิดถั่วบัดนี้พอบ่อิ่มอ่ะโธ่
แสดงว่าอร่อย
อร่อย อร่อยหรือหิว
มีสองอย่าง
ก็คือเทิงฮะเนาะ เรียนหมอปะ
จะมายังเกาะสะดวก
ได้ได้ได้จะไปนอนแข่งกับห้องบ่
บัดจะมาอิ่มมาอิ่มจิ้นไก่
เอาอันใหม่ลูกเอาขนมเบียร์
ตูด พอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย